สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์จักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม ประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บัดนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ สิบสาม ข้าพเจ้านาย Wanchana พุทธธงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิระวัตถุสมิง มหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายังภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกา ยิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิอะ ยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายังภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหัง ปะสาเรยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายะสมคตา อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิ ตาเยวะอปราชิตะ สังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทระ อินทริยานิรักขันติ ปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปารีคัง อินทะขีลังโอหัจจะมะ เมชาเต จารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคามิสันติอัปปายะภูมิงปะหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริ ปูเรสันติติ อัตโขภควะภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทะสะสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิ เต ภิกขเว อเหสุง อาตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิมยหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิมยหังเอตระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทลิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถะสาธุกังมนะ สิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอ ทาตะมะนะสาสุทธาวิปะสันนะมะนาวิลายพีโยปัญจสัตเตยตวาวเนกาปิละวัฏ วัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมักกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสา นะทัสทัสสนังอเปเกสะตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา นะมัทธสุงอเปเกนัน ตะมัทธขุงทิสาสัพ พาผุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังขิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสะ สหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโก เวทปุลลัสสะนิเวสนัง ภิโยนังสตะสหัสสังยักขานัง ปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหัพภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหัพภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภหโวอินทนามามหัพภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชาคูเวโรตัปปะ สาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะ ทิสังทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขคูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสาทันทันละ มานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายา กุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโน กามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอถาคูนาภาสานาคาเวสาลา สหตัชกากัมภลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนา ทะตรัตถา ลัทธาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโอปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเว หายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเต สนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปนาสรณะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิระ หัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาระโต วาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโนการะกัญชา มหาพิสมาอสุราวะทานะ เวขะสาเวปจิตติสุจิตติจะปหา ราโทนะมุจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรนะจะนามกา สันไนยะหิตวาภริงเสนังราหุภัทท มุปาคมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวา สหลีจะ อัสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทะวลาหกา วสูนังวสโวเสโทสักโกปาคะ ปุรินทโททเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชะละมัคขิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะเนสิโนทเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนาจะมหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตะ วาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาคะคยหาปาโมขขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตะ หาระคชามิสกายะ มิสกาจะยะสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจะ ยะสัสสิโนสัมพิตกา ลามะเศรษฐาโชตินามาจะ อาสวานิมมานรติโนอาคูอถาคูปะระนิมมิตาทเสเททัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทะสะทิสาสหะปะวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนานสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโรกานังมหาพรัมมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโต ปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มราเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัสมะมันทิยัง เอถะคันนะหัตถพันธะทะราเคนะ พันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเถระ ปาริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกัน นะหะเสนังอเปสะยิปานินาตะ ละมาหัจจะสรังกตวา นะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังคุโธอสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวีระ วีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาภ ยาติตังยะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเต ชะเนสุตาติ